คนที่จะมาแย่งลูกชายฉันมันต้องกินน้ำแบบนี้แหละ
ขอบคุณนะคะ
แม่ครับ นี่แมรี่ว่าที่ภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ใครแม่แกไม่ทราบ
แม่ครับใจเย็นก่อนนะครับ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ให้ผ่านยังไงก็ไม่ผ่าน
แม่กี่คนแล้วที่แม่ไล่เขาไปอ่ะผมไม่โคตรไม่เข้าใจเลยแม่จะห่วงผมอะไรนักหนาปล่อยให้ผมมีความสุขมั่งไม่ได้เหรอ
ได้ แล้วเรามาลองดูกัน ฉันจะอนุญาตให้เธอเข้ามาอยู่ในบ้านนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเธอจะทนได้นานแค่ไหน คนที่จะมาแย่งลูกชายฉันมันต้องกินน้ำแบบนี้แหละ
คุณเน้นคะ เออคุณแม่
ตกใจอะไรเหรอจ๊ะฉันก็แค่ จะเอาน้ำมาให้อ่ะ
ค่ะ
อากาศร้อนๆรีบกินซะสิ
ขอบคุณนะคะ
แมรี่ ผมขอตัวแมรี่แป๊บหนึ่งนะครับ
อะไรนะ แม่คุณทำขนาดนี้เลยเหรอ
คุณต้องระวังตัวให้มันมากกว่านี้นะ อดทนหน่อยนะแมรี่
ค่ะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าแกเป็นอัมพาตขึ้นมา ลูกชายฉันจะยังรักแกอยู่ปะ เอ้าไอน้ำส้มในตู้เย็นอ่ะห้ามให้ใครกินเด็ดขาดเลยนะถ้าฉันไม่ได้สั่ง
ได้ค่ะ
เข้าใจนะ ฉันน่ะอยากจะขอโทษเธอนะที่ฉันรังแกเธอมาตลอดเลย วันนี้ ฉันก็เลยอยากจะไถ่โทษด้วยการคั้นน้ำส้มให้เธอ ไอ ไปเอาน้ำส้มในตู้เย็นมาสิ และอย่าลืมของฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ หยิบของคุณนายมาด้วย นี่ค่ะน้ำส้มของคุณนาย นี่ค่ะ
กินซะสิ หรือว่า เธอไม่เชื่อใจฉัน
ค่ะ
ดีมากจ้ะ นี่แก้วฉันคั้นมาใหม่ใช่ไหม
ก็แก้วของคุณผู้หญิงที่อยู่ในตู้เย็นยังไงล่ะคะ
คุณคุณแม่คะ
คุณคุณผู้หญิงคะ
คุณแม่
คุณผู้หญิง
คุณแม่คะ คุณแม่
คุณผู้หญิงคะ
คุณแม่คะ
ไม่อย่าเข้ามาไม่เอา
แม่ครับ
คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นนะคะ หนูแค่จะมาดูแลคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ครับ แมรี่เขาไม่เคยโกรธคุณแม่เลยนะครับ ทั้งที่คุณแม่พยายามจะฆ่าเขาอะ
คุณแม่คะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูไม่ได้คิดจะแย่งเน็ตไปไหน เน็ตเขารักคุณแม่มากนะคะ ที่เขาบอกกับหนูว่าเขาอยากมีภรรยา ก็เพราะอยากจะให้มาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ เน็ตอยากจะให้มาดูแลคุณแม่ เวลาที่คุณแม่แก่ หรือตอนที่คุณแม่ป่วย ก็เท่านั้นเองค่ะ ต่อไปหนูจะดูแลคุณแม่เองนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ